สวัสดีค่ะ พ้อกันกับป้ารุณนี่ล่ะจ้า พ้อกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ ป้ารุณก็อยู่ท่งนาคือเก่าค่ะ อยู่นาลุงจาน อยู่ข้างหนองสาใหญ่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เฮามาดกหญ้าข้าวค่ะ มาดกหญ้าข้าว ลุงจานมาเอิ้นป้ารุณว่ามาเบิ่งเห็ดว่าซั่นค่ะ ว่าเห็ดปวกออกแล้วว่าซั่นค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าเห็ดปวกเพิ่นจะออกหลายบ่ค่ะ ไปจ้า พุ้นค่ะ ลุงจานกำลังก้มกำลังเคลียร์ แต่ว่าปกติแต่กี้รอนี่นะค่ะ เคยออกแบบ จนว่าหญ้าฮกๆนี่ค่ะ แปนเบิดโลดค่ะ ไปเบิ่งดอกเห็ดลุงจานกันค่ะ สิเป็นตาได้ป่นได้แกงบ่ เพิ่นเอิ้นแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นเด้อค่ะ เป็นเห็ดปวก เห็ดปวกอีหยังเนาะค่ะ ช่วงฤดูนี้ เห็ดปวกใหญ่ว่าซั่นค่ะ
เห็ดปวกฟาน
เห็ดปวกฟาน
จักเห็ดปวกฟานบ่พี่น้อง
เนี่ยแหละค่ะ อ๋อ อุ้ย <laughs> ฮกฮกค่ะ มาแม่นลุงจานบ่มาหน้าจักเที่ยวโลด อุ้ย พุ่นค่ะ
เห็นบ่หมู่มัน
พุ่นค่ะ เห็ดปวกค่ะ อยู่เป็นหมู่เป็นหมู่แนวนี้ค่ะ เพิ่นจะมีดอกหน่อยบ่อ้าย
คิดว่ามีอยู่
เนี่ยแหละค่ะ
ดอกตุ้มๆ
ดอกตุ้มๆประมาณนี้ค่ะ
กำลัง
นี่แหละค่ะ พุ่นค่ะ เฒ่าแล้วก็มีค่ะ เปื่อยแล้วก็มี
ปวกเจาะมั้ง
ค่ะ ปวกเจาะซั่นเพิ่นว่า ค่ะ แบบนี้บ่หลายดอกก็พอป่นพอแกงเลยค่ะนี่ นะคะ เดี๋ยวป้ารุณสิพาเก็บเห็ดค่ะ ทางด้านลุงจานกลับไปเลาะหาเบิ่งอีกค่ะ บัดทาพ้อหมู่เพิ่นค่ะ โอ้ ดอกใหญ่อีหลีเด้อค่ะ ดอก อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบค่ะ นี่เห็ดปวกโพนค่ะ อันนี้เป็นเห็ดปวกโพนค่ะ นี่แหละค่ะ ดอกใหญ่คัก นี่แหละค่ะ ทุกเทื่อยามช่วงเห็ดปวกออกหลายๆค่ะ มันจะเกิดอยู่ช่วงนี้แหละค่ะ แล้วก็พู้นค่ะ พู้นกอไผ่ทั้งพู้น เห็ดจะออกหลายโลดค่ะ ซื่อนี่ แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้ฮอดช่วงฤดูกาลของเพิ่นค่ะ เพราะว่าก็ฝนเพิ่งจะมาหนักรอบแรกเองค่ะ ดินก็บ่ทันซุ่มปานใดค่ะ ภาพบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ออกท่งออกนางดเข้าเมืองค่ะ ป้าก็เทิงย่างเทิงไอ้อันนี้เนาะค่ะ จ้า ป้ารุณพาย่างเลาะเบิ่งไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ตอนดำน่ะ ดำ เฮาก็ดำผงดำอันนี้เนาะ ดำบ่มีน้ำค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ กำลังเขียวกำลังงาม เขียวขึ้นมากเลยค่ะ ทางด้านพุ้นค่ะ คันแทขาดใส่ขาวอากลากเลยค่ะ ข้าวก็กำลังแตกกอล่ะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพาไปย่างเบิ่งข้าวไอ้ข้าวสีนิล ว่าซั่นเพิ่นว่าข้าวดำเนาะ ข้าวกล่ำบ้านเฮานี่ล่ะ แถวนี้จะเป็นนาขี้ดินทรายนะคะ ดินทราย แต่ว่างามเร็วอยู่เด้อค่ะ มึงเนี่ย ก็งามเร็วเนี่ย อยู่ลุงจันทร์ก็ตัดหญ้าคันแทออกแบบแปนค่ะ เฮ็ดแปนดีอยู่ ก็เป็นตาย่างเลาะอยู่ค่ะ ตอนดำน่ะทั้งผงทั้งแก่นค่ะ ซักลุงกับพ้องกัน บัดท่าดำแล้วๆ กะเขียวงามดีค่ะ นั่นนะคะ ค่ะ ทางด้านนี้ก็เขียวงามแล้วค่ะ ลุงจันทร์ยังพ้อเห็ดเสืออยู่เด้อค่ะ อยู่ทางพู้นค่ะ จ้า เดี๋ยวป้าพาไปเบิ่งข้าวกล่ำเฮาค่ะ นั่นล่ะค่ะ เขียวงามคักบ่ค่ะ ข้าวนาป้ารุณค่ะ
ผู้ใดมีโทรศัพท์เก่าใช้งานบ่ได้ เอาออกมาแลก
พุ้นค่ะ ข้าวกล่ำป้ารุณค่ะ ไปเบิ่งกันจ้า พุ้นค่ะ ข้าวกล่ำค่ะ ข้าวกล่ำกำลังงามค่ะ กำลังสวยงามค่ะ
กำดำปีปีพี่น้องเอ้ย
หญ้าก็กำลังเกิดเนาะ ค่ะ ค่ะ พู้นค่ะ อีกไฮ่หนึ่ง ป้ารุณก็ไอ้ดำไว้สองไฮ่ค่ะ ก็ได้แบบว่าเวลาเฮาอยากเฮ็ดขนมหรือว่ามีไผสนใจเนาะค่ะ ไผสนใจอยากได้ข้าวกล่ำหรือว่าอยากได้อันนี้ไปเฮ็ดขนมจั่งซี้ค่ะ นี่แหละค่ะ มีน้ำพร้อม น้ำก็ขัง ไฮ่บ่น้อยเด้อค่ะนี่ ไฮ่บ่น้อยค่ะ กำลังงามค่ะ กำลังงาม ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ข้าวสีนิล ป้าดำใส่ข้างทางเลยค่ะ ใส่ข้างทางคอนกรีตเลยค่ะ เนี่ยมา ดำปื้อๆ อยู่ค่ะ เพิ่นออกสีดำคักนะ ทางไฮ่ลุ่มก็กำลังงามค่ะ อู้ย แต่สวรรค์เขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ปีนี้ข้าวป้ารุณว่าแม่นงามซุหม่องอยู่ค่ะ พู้นค่ะ ลุงจันทร์กะตัดหญ้าแปนเบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ แนมเบิ่งพุ้นค่ะ สุด เพราะว่านาทุ่งนี้ที่ป้ารุณเฮ็ดอยู่นี่ก็หลายไร่เติบอยู่ค่ะ กว่าจะฮอดทางฝั่งพุ้นค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชมบรรยากาศนำท้องไฮ่ท้องนาไปนำเนาะค่ะ พุ้นค่ะ นาป่าซาดค่ะ มีแต่ต้นซาดหลายๆ ต้นซาดต้นกุงน้อยนะคะ หลายแฮงค่ะ ป้ารุณก็อาศัยนอนอยู่พี้ค่ะ นอนอยู่ทุ่งนาพี้ล่ะ เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็จะได้พร้อมที่จะเฮ็ดเวียกได้เลยนะคะ ช่วงเช้าขึ้นมาป้ารุณก็สิไปดกหญ้าข้าว ดกหญ้าข้าวแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ พอเวลาประมาณ 9 โมง 10 โมงนี่ค่ะ ป้ารุณก็จะเข้าไปในบ้านค่ะ เข้าเมือหาแม่ยาย แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งพุ้นคือเก่าน่ะค่ะ ไปก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่นำยายอีก เพราะว่าเฮาสวยมาเฮาก็สิไปดกหญ้าอยู่ไอ้นาทางบ้านข้างออฟฟิศเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีแต่ป้ารุณอยู่นำยายผู้เดียวค่ะ เฮาก็เฮ็ดเวียกแล่นกลับไปกลับมาน่ะค่ะ เฮาก็ต้องพยายามบ่ปล่อยหม่องหนึ่งเนาะค่ะ บ่ปล่อยหม่องหนึ่ง บ่วางหม่องหนึ่งค่ะ เฮาก็จะเฮ็ดสลับกันไปน่ะค่ะ แต่ว่าอีกจักหน่อยนี่ป้ารุณจะกรีดยางนี่ก็จะหัวหมุนคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาจะแล่นเฮ็ดเวียกหลายอย่างหลายแนวค่ะ นี่ค่ะ ข้าวดำก็มีอีกไฮ่หนึ่งค่ะ อยู่พี้ ลุงจันทร์ก็เก็บเห็ดได้หลายเติบแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาก็หากินเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮาไปนำเนาะค่ะ อันใดมีพอได้เฮ็ดได้กินไป เฮาก็กินไปล่ะค่ะ ตามวิถีอีสานเฮานี่ล่ะค่ะ คันเฮาสิซื้อเบิดซุบาทซุสตางค์หลาย เฮาก็คือว่าล่ะค่ะ เงินซุมื้อนี่ก็หายากยากค่ะ เอฟซีท่านใดเป็นคือทางบ้านป้ารุณบ่น้อค่ะ หากินตามไฮ่ตามนา ตามท้องไฮ่ท้องนาเฮาค่ะ นี่ล่ะค่ะ ช่วงนี้ข้าวงามๆ เฮาก็ออนซอนข้าวค่ะ แต่ว่าปีสิมานี่ก็ขออย่างเดียวเนาะค่ะ ขอให้ข้าวเฮานี่เป็นราคาแน่เนาะ ขอให้ข้าวเฮาราคาดีๆ ก็อาจสิมี พอได้ขายได้หยัง พอได้ทุน ได้ต่อลมหายใจ ต่อลม ต่อจั่งใดล่ะ หลายๆ สิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานแบบว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานหลายอย่างน่ะค่ะ เฮาก็คิดต่อแต่นำขายข้าวค่ะ เฮาคิดต่อนำขายข้าว ขายอันนี้นำไฮ่นำนา เฮาก็มีปีละเทื่อเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลุงจันทร์เก็บมาก็ได้หลายเติบ คันแกงก็ได้ถ้วยหนึ่งอยู่เด้อค่ะนี่ คันแกง คันป่นก็อิ่มเบิดเฮือนค่ะ นี่ล่ะค่ะ ขึ้นจากดกหญ้าข้าวเนาะค่ะ ย่างเลาะขึ้นมานำป่านำดง เฮาก็พอได้มีแนวอยากแนวกินเสริมกันไปค่ะ เห็ดค่ะ ช่วงนี้เห็ดอันนี้จะออกหลายตัวค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวกโพน เห็ดปวกตาบบ่เพิ่นเอิ้นนะคะ ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ เวลามันเกิดนะคะ มันจะเกิดทีละหลายเด้อค่ะ ประมาณสี่ห้าดอก แต่ว่าแต่ละดอกนี่ก็ โอ้ ใหญ่เติบเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวลุงจันทร์เก็บสิ่งเก็บของแล้ว เฮาก็จะเข้าเมือในบ้านแล้วค่ะ จะเข้าไปเฮ็ดเวียกซอยยายทางพุ้นค่ะ ทางบ้านข้างออฟฟิศเนาะ ทางท่งนั่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ ท้องไฮ่ท้องนา จ้า เดี๋ยวคลิปนี้จั่งใดป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พาหมู่ พาเอฟซีมาเบิ่งข้าว เบิ่งข้าวกล่ำเนาะค่ะ กำลังงามอยู่ทางนาลุงจันทร์ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้ารุณนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ